สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ กับดาวโจนส์เช้าเนาะ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า เราจับ สี่ กับ เก้า ให้นะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะ หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด หกเก้า จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ หกเก้าเก้าหก สี่เก้าเก้าสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดห้า นะ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกเก้าสาม หกเก้าห้า ถ้าเลขคู่ก็สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด ง่ายๆสั้นๆเนาะ ต่อไปดาวโจนส์ เช้าที่ยี่สิบแปดนะคะ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกหก หกเก้า สี่หนึ่งหก สี่หกหก หกหกสาม หนึ่งสามหก แล้วก็หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปด หนึ่งสามห้า ก็ได้นะ สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด ถ้าทางแนวนอนก็หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ สามหกศูนย์ สามหกแปด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ จับคู่ไขว้เอาเด้อ สี่กับหกมาเหมือนกันต่างกันหนึ่งกับสาม เจ็ดกับเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดเก้าสาม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ